มาแล้วมาแล้วนะคะกับคลิปโฆษณาตัวใหม่ค่ะของทาง vivo นะคะที่เพิ่งถูกปล่อยออกมาค่ะคาดว่าใครหลายคนนะคะก็คงกำลังเฝ้ารอค่ะว่าเอ๊ะเมื่อไหร่นะคะจะมีคลิปของน้องลิซ่า blackpink นะคะที่ไปโฆษณาให้กับทาง vivo ออกมานะคะและแล้วค่ะอัปเดตล่าสุดนะคะก็มีคลิปนี้ออกมาอย่างที่เห็นค่ะโดยในคลิปนะคะก็จะมีชายหนุ่มคนนึงค่ะท่าทางลักษณะคล้ายๆกับเป็น Messenger นะคะแล้วก็เดินมาที่ห้องห้องนึงค่ะพร้อมกับสอดนะคะมือถือยี่ห้อดังค่ะเข้าไปนะคะที่ใต้ประตูค่ะแล้วก็มีอีกคนนึงนะคะรับมือถือไปนะคะแน่นอนค่ะว่าในคลิปนะคะมีรายละเอียดต้องบอกว่าโอ้โหใส่ใจในรายละเอียดมากๆเลยค่ะมีใครทันสังเกตหรือเปล่าว่าชายหนุ่มคนนั้นนะคะนั่นก็คือคุณ Liu Haoran นั่นเองนะคะซึ่งก็เป็นนักแสดงชื่อดังนะของทางฟากฝั่งประเทศจีนค่ะแถมเจ้าตัวนะคะก็มารับบทนะคล้ายๆกับเป็น Messenger อย่างที่เห็นนะคะเดินไปที่หน้าประตูค่ะและที่หน้าประตูมีใครทันสังเกตหรือเปล่าว่ามันมีหมายเลขห้าสิบเจ็ดอยู่ที่หน้าประตูด้วยนะคะแหมแบบนี้เนี่ยจะใช่แม่บาห้าเจ็ดของน้องลิซ่า blackpink หรือเปล่านะแต่ก่อนนะคะที่จะมีการยื่นมือถือสอดเข้าไปนะคะในประตูเนี่ยก็มีแมวตัวนึงนะคะกระโดดข้ามประตูตรงนั้นไปด้วยนะคะแฟบหนึ่งนะก็เอ๊ะอันนี้หน้าตาคุ้นๆไหมคล้ายๆกับเจ้าลีโอหรือเปล่าอ่าไม่แน่เหมือนกันนะคะแล้วก็ที่ตาแมวค่ะก็มีแววตานะคะของ คนคนหนึ่งหญิงสาวคนหนึ่งใช่หรือเปล่าใช่แววตาของน้องลิซ่าหรือเปล่าอ่าอันนี้คุณต้องไปคิดเอาเองค่ะแต่แอดมองว่าเขาใส่ใจในรายละเอียดค่อนข้างมากเลยนะคะแล้วก็มีการสอดมือถือเข้าไปค่ะส่วนตอนท้ายของคลิปนะคะก็จะมีการแจ้งนะคะว่าเป็นเนาะ vivo เอส เจ็ด นะคะเป็นตัวใหม่นะคะแล้วก็มีการขึ้นนะคะเป็นวันที่สามเดือนแปดก็คือวันพรุ่งนี้นะคะสามสิงหาคมนั่นเองค่ะก็เดี๋ยวเรามารอติดตามชมแล้วกันค่ะว่าเขาจะปล่อยโฆษณาตัวถัดไปเพิ่มขึ้นหรือเปล่าหรือว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะเกี่ยวกับการที่น้องลิซ่าไปร่วมงานกับทาง vivo นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแต่ว่าน้องลิซ่าเนี่ยเคยมาลงคลิปคล้ายๆกับพูดว่าให้คอยติดตามเอาไว้นะอะไรที่เธอจะไปร่วมงานกับทาง vivo นะคะก็อันนี้ค่ะเป็นอัปเดตล่าสุดค่ะที่มีคลิปโฆษณาออกมานะคะพร้อมกับรายละเอียดปลีกย่อยที่อยู่ในโฆษณานะคะแอดก็เอามาเล่าให้ฟังเนาะเผื่อใครนะไม่ทันสังเกตนะคะเพราะว่าคลิปโฆษณามันค่อนข้างสั้นนะประมาณแค่สิบห้าวิเท่านั้นเองนะคะและนี่ก็เป็นเรื่องราวค่ะที่เกิดขึ้นนะคะก็เอามาให้ดูค่ะก็ก่อนจบคลิปอีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะแล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า